อ๋อ กระจกรถ เจียว ไข่เจียว พ่อใจ โอ้ โอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย ถือไม้เรียวก็ไม่กลัวแล้วนะคะ ตอนนี้วิ่งไล่จับกันอยู่เป็นหนังอินเดียอยู่ แจงจะหัก แจงจะหักต้นนี้ให้ได้เลยนะแจง มันขวางพ่อเรา สวัสดีค่ะ นี่นะคะ สวัสดีนะคะ นี่จุ๊บแจงทำอะไรเอ่ย วันนี้ควาญแจ็คเป็นคนพาจุ๊บแจงออกมาเองนะคะ เพราะว่าตามิตรไปตัดอ้อยอยู่ <laughs> ทุกคนได้เห็นภาพที่ตามิตรอาบน้ำให้แจงไปแล้วนะคะ แล้วก็มาดูตอนควาญแจ็คอาบน้ำให้แจงกันบ้างนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ <laughs> นี่นะคะ พอ พอควาญแจ็คอาบน้ำอ๋อ จะไปถือต้นไม้ อืม เอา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  <laughs> นี่นะคะ เมื่อพ่ออาบน้ำให้ ดิฟโชว์ไปหนึ่งสเต็ป เอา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  โอ้ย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 เนาะ เก็บกดมานานนะคะแจงบอก อย่างนี่ <laughs> อย่างนี่ โอ้ต้นใหญ่ต้นใหญ่ โอ้ยเนาะ โดนน้ำแล้ว <laughs> หนูหลบก่อนดีกว่ารู้สึก ไม่ปลอดภัย เราต้องเดินตามตูดควาญแจ็คก่อนนะคะ <laughs> มันซ่าขนาดนั้นเลยใช่ไหมแจง <laughs> คนละตัวกับกับที่อยู่กับตาโอ <laughs> คนละตัวกับที่อยู่กับตามิตรเลยนะคะ ไปแล้วไป <laughs> เธอเป็นอะไรของเธอ <laughs> โอ้ย เอา โอ้โอ้โอ้ สงสัยเหรอป้าพ่อเราไปหักต้นยางกันเถอะ <laughs> ไปหักต้นยางกันพ่อป้าป้า
โจ๊ก โอ้ยเหยียบตีนสมอนี่โอ้
<laughs> งงมาก แค่แค่ออกมาอาบน้ำก็เอาเลยนะคะจุ๊บแจง อะไร <laughs> อ๋อ กระจกรถ เออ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  นั่นนั่นนั่นดูเธอทำตาดูทำตาเวลาจะโดนตีอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวดูพาไปดูจุดเกิดเหตุก่อน นี่นะคะกระจกรถ โอ้ย
ไปไป ไปไป
หลบก่อนหลบก่อน ไม่ไหวไม่ไหววันนี้ ดื้อจริงๆ เอฟ ซี ต้องหลบกันดีๆนะคะวันนี้เขาอันธพาลมาก โอ้โหลูกสะเดาตกเต็มเลย วันนี้เขาเป็นแบบเขาหาเรื่องไปทั่วเลยนะคะ โอ้โอ้โอ้
มา มามา
อันนี้คือเก็บกดมานานมากนะคะระเบิดพลัง ขออยู่ห่างๆนะคะ หนูขออยู่ห่างๆอย่างห่วงๆ
ไปกินอ่ะมา
<laughs> จะมาไล่หนูนะนี่ <laughs> นี่นี่แอบหนูแอบอยู่หลังต้นไม้ อันตรายมาก เฮ้ยเนาะ เอาเอาไก่ก็โดน <laughs> โดนทุกคนนะคะโดนทุกคน ไก่บอกฉันก็เขี่ยหากินของฉันอยู่ดีๆ
ไปกันแบบน่ะ
<laughs> เออโดนแล้ว
มา
หนูนี่หนูนี่เป้าหมายหลักเลยนะคะ ถ่ายคลิปแบบหวาดเสียว โหดูรอยดิฟดูรอยดิฟนี่
พอหรือยัง
นี่ดูรอยดิฟนะคะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
สายยาง <laughs> งงงงมาก
พอพอยัง
งงมาก สงบสติหรือยัง
ไข่เจียว
ไข่เจียวมาอีก โอ้ย ไข่เจียว ไข่เจียว พ่อใจแข็ง โอ้ยไข่เจียวมาผิดเวลามาก
มามา
โอ้
มา มา แล่ไปรอดที่ส้มเถอะเจ้ามา โอ้ยแต่ไม่พอยาไว้
ไปไปไปพอเลย เกินไปแล้วนะเราอ่ะ
มาหมดดู
อ่ะจะให้โชว์ก่อนโชว์ก่อนอันนี้
หมดไป มา หมดไป
เดินตามฉันทำไม
หมดไป
อย่างเงี้ย
ทน
ดื้อก็ทำงานก็ได้นะคะ
เฮ้ย เฮ้ยเอา
เก็บเองได้
มามานี่
ไม่เอา
มาพูดหัวก่อนเร็วๆ
เร็วเดี๋ยวจะไปแสดงแล้วแจง
มา
ซ้อมเร็วซ้อมเร็ว
ตั้งใจทำเหมือนตอนเล่นหน่อย
<laughs> ไข่เจียว ไข่เจียว
เฮ้ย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  โอ้โอ้
โดนแน่เอง เออ อืมบิดหูเลยนะนี่ ตามิดมาแล้ว
เม็ดมา เฮ้ย
ไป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 เข้าที่เข้าทางเลย
ถอยถอย ไอ้
ไข่เจียวเองหลบเลย อีหยังของเธอเนี่ย วันนี้เขาเขาหงุดหงิดอะไรของเขาคะเนี่ย
ผมไม่ได้เรียกว่างุนงิดกระโดดน้ำ
โอ้โอ้ดูโยนมา ไม่หมายถึงว่าเขาหาเรื่องทุกคนเลยนะคะ
หยุด เฮ้ย
ผ้าใบนี้แน่นอน
ไปอีกแล้ว ถอย
วันนี้คือเราเตรียมอุปกรณ์นะคะนี่ทั้งเมาส์ทั้ง ฮูลาฮูป คือจะให้จุ๊บแจงโชว์นะคะ ซ้อมซ้อมไว้ นั่นโอ้ยโอ้ยระวังเลย <laughs> คืออุปกรณ์เราก็ถือมาแค่นั้นนะคะ เอา
มามา มา
สงสัยว่าพ่อหายไปไหนมาตั้งหลายวัน เออถือไม้เรียวแล้วเอาละ นิ่งนิ่งเลยนะ ไหนไหนดู เจอไม้เรียวแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยฮะ ฮะ ฮะ ฮะเฮ้ย ฮะ
ตีเลยตี
ฮะ เฮ้ยเร็วหน่อย
โอ้ยไม่ไหวไม่ไหวพอพอพอ ดื้อเกินไปนะคะเดี๋ยวจะพังข้าวของหมด
โอ้ โอ้
อ่ะกลัวไม่เลียวแล้วดูทำตาปิบๆ
เร่งเอาเตรียมลง เอาเตรียมลง เตรียม เตรียมลง เตรียมลง เฮ้ย
ไม่ฟังกันแล้วนะจุ๊บแจง
เตรียม
ดูดูถอยดูถอยไปนะคะ
ต้องเตรียมโอ้
ถอยไปไหน เขาแต่ถอยหนีวิ่งหนีแล้ว
อ่ะ ไม่ต้องไปขอสูงเลย
ถูต้นไม้ถูต้นไม้เนียนเนียนเนียน <laughs> เนียนถูต้นไม้นะคะ
มา
เถียงทุกคำนะจุ๊บแจง
เดี๋ยวลง นั่งลงก่อนลง เอางวงดักไว้เลย เดี๋ยวลง
<laughs>
นั่ง
นั่งเป็นไหมแจง คือแบบว่าเครื่องมันติดแล้วอ่ะพ่อ <laughs> จะให้มานั่งเฉยๆมันก็ไม่ได้แล้วอ่ะ
มา
โอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มามามาโอ้โห โอ้ยทำไมมันดื้อแท้วันนี้
งงมาก
มามา ป้าป้าป้าบื้อเต้บื้อเต้ มา
อ่ะรั้วสีทองของเรา
อ่ะไปดีกว่าพวกเรา
อ่ะพ่อเองไปแล้วแจง
เดินหน้า เฮ้ย
สงสัยวันนี้เราไม่ได้โชว์หรอกค่ะ
วันนี้น่าจะไม่ได้โชว์นะ
<laughs> วันนี้โชว์ไม่ได้แล้ว เครื่องติดแล้วนะคะ
โอ้ย ไปโล่งไหมโล่งไหม ฮะ ทำไมมันดื้อเนี่ย อ่ะพี่โอ๊
ผ้าใบนี่คือแบบ <laughs> แจงบอกสักที
มาโอ๊
โอ้ยโอ้ย <laughs> เอาวิ่งไล่จับกันแล้วนะคะ <laughs> โอ้ยชนชน ติดต่อ <laughs> อีหยังนี่ คือแบบว่าวันนี้เรา เราตั้งใจจะมาให้จุ๊บแจงโชว์นะคะ
ไหม
แต่พอเราแก้ออกมาแล้วก็จุ๊บแจงโดนน้ำเท่านั้นแหละค่ะ ก็เป็นอย่างที่ทุกคนเห็นเลย ถือไม่เลียวก็ไม่กลัวแล้วนะคะ ตอนนี้วิ่งไล่จับกันอยู่เป็นหนังอินเดียอยู่
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
แจงจะหัก แจงจะหักต้นนี้ให้ได้เลยนะแจง มันขวางพ่อเรา
โอ้ยเวียนหัว
เวียนหัว ใจเย็นค่ะ คุณเพิ่งหายป่วยนะคะคุณ อ่า โอเค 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 โอ้จะขี่หลังแล้ว จะขี่หลังแล้วนะคะ อืม ล็อกคอไว้เลยแจง เรียบร้อย อยู่ใต้ท้องแจงแล้วเรียบร้อย อ่ะโอเคหรือยังคะสงบหรือยัง เมื่อควานเขานั่งก็จะประมาณนี้นะคะ อ่ะกินหัวก่อนทีนึงไม่ได้กินนานแล้ว ได้ข่าวว่าไม่ได้สระผมมากี่วันก็ อ่าเจออะไร นี่ในกระเป๋ามีกล้วย อ่ะ พักยกแป๊บหนึ่งนะคะแจงบอกแจงเจอกล้วย โอ้ยเหนื่อยเลยขนาดหนูตามถ่ายเฉยๆหนูยังเหนื่อยเลยนะคะ กินกล้วยก่อน
เดี๋ยวทำงานก่อนเดี๋ยว
<laughs>
เดี๋ยว
อ่ะจะได้โชว์ไหมคะวันนี้
โชว์โชว์มานี่มา เอาสูงสูง อ่ะหมดไปจับลง
อ่าโชว์ก่อนใจอ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวขาเต้นไป
<laughs>
ขาไปขาเต้นก่อน ขาเต้นไปด้วยยก ยกไปมา เอา ขายกยังไง
ไหนยกขาแจ้ง
ยกขาเต้นไปก่อนเร็ว ขาไปเร็ว
ฮุลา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 ฮู
ยกขาสูง สูง สูงเร็วสูง
สูง
สูง
สูงหนึ่งสองสามเออ
สูง เอ
ได้อยู่ได้อยู
อ เออขาเต้นไปก่อนเร็ว
่ โอ้โอ้
ยกขายังไงโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมา มามานี่ อ่ะยกขาเต้นไป
ฮุลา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 ฮู
ยกขา ขาเต้นไป ขาเต้นก่อน
เตะด้วยเตะขาเตะขา
ขาเต้นยังไงเออเออ
เดี๋ยววันนี้ให้เตะบอลด้วยแล้วดิ
เออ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 ขาไป ขายกไป ยกเต้นไปดีๆวะ
อ่ะเป่าเป่าไหมเป่าไหม
มา
อ่ะเป่าด้วยนะเป่าด้วย
อ่ะหัวสูง ไป
<laughs> ดูดู
เดี๋ยวเดี๋ยวหัวสูง
อันนั้นก็สูงโพดแจง
เต้นไป ยกขา ขาเต้นไป
<laughs>
จะถอยไปได้เลยมาเต้นไป ขายกไป
อ๋อต้องป้อนกล้วยตลอดนะคะ
เต้นไปยกไป เออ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 เต้นไปมา
<laughs> ไปแล้ว
มา จะไปได้
ไปแล้ว
เก็บอยู่เลยเก็บอยู่เลยเก็บ
<laughs>
เก็บเออ
อ่าอ่าพอหอมปากหอมคอ
เออ จะเก็บต้นไม้โย เก็บไปจะเก็บต้นไม้ เก็บไป
<laughs> โยนทิ้งหมดเลย
จะเก็บต้นไม้โยไปไปเก็บอีกอันหนึ่งเออเก็บมา
นี่นี่นี่เห็นไหมนี่เห็นไหม
เก็บเมาน่ะเก็บเมาน่ะเก็บ เห็นไหมน่ะเก็บ
มองเห็นไหม
เก็บก่อนเก็บกี่เก็บ
มองไม่เห็นดอกวะ
เดี๋ยวเดี๋ยว มามา หมดไป ขาเดินมาเลย ยก โอ้ยลืม ยังลืมหมดแล้วเหรอ
ลืมหมดแล้วไม่ได้แสดงเป็นเดือนเลย
หมุนเอียงเอียง
เดี๋ยวต้องไปฝึกบ่อยๆแล้วนะคะช่วงนี้
ตามลง
ต้อนรับสงกรานต์
เรียงกันตามก่อน
เดี๋ยวไปยืนงงอยู่ในสนาม <laughs>
ตาม ตามก่อน ตามลงยังไงตาม ตามลง ตาม ไม่ใช่ตามตาม ตามเตรียมลง ตามลง ตามตามนะ ไม่ใช่ไม่ใช่ตามตาม ตามตาม ตามตาม ตามตามก่อนตามตาม ไม่ไม่ตามตามตามอีกตามตาม ตามลง ตามยังไง
ต่ำไม่ได้ขอเสียงแจงออกเสียงตลอดเลยนะคะ
โอ้ย เดี๋ยวหนูตามก่อนละตามนี่
เอาได้กล้วยแล้วไปเลย โอเค ปะวันนี้ก็ได้โชว์แล้วนะคะ
มา มา
<laughs> เดี๋ยวจะต้องไปซ้อมหมุนห่วงก่อนนะคะไปอีกแล้วไปอีกแล้ว
นี่อะไร
โอเค วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและติดตามนะคะสำหรับไลฟ์วันนี้ก็ต้องลาไปก่อน
มา
เดี๋ยวเอาเด็กดื้อไปเก็บก่อนนะคะ
มา มา
เดี๋ยวเอาไปเก็บก่อน
มา มา
โดนแน่ดูไม่เลียวนะ ดูไม่เลียว
มา
ไม่เลียวใหญ่มากทำตาดูทำตา <laughs> ค่อยตลกอ่ะ <laughs> ปะปะปะอ่ะเดี๋ยวจุ๊บแจงจะเข้าหลักตรงนี้นะคะ โอเค บ๊ายบายค่ะ